ตำรวจกาฝากเพื่ออภิสิทธิ์ชนหรือคนเหนือคนจึงต้องเป็นตำรวจ เด็กเส้นเด็กฝากจึงสะท้อนให้เห็นความหละหลวมในการคัดเลือกคนมารับข้าราชการตำรวจตอกย้ำถึงเรื่องความจำเป็นต้องปฏิรูปตำรวจทุกด้านเพื่อมิให้ภาครัฐเสียงบประมาณจ้างคนไม่มีความสามารถหรือคนไม่ทำงานมาแฝงกินเงินตามตำแหน่งมากมายอยู่ขณะนี้กลายเป็นกาฝากในวงการตำรวจไทยดังนั้นคนที่อยากเป็นตำรวจแต่ไม่อยากทำหน้าที่ตำรวจแล้วมาเป็นตำรวจเราจึงไม่ควรเรียกว่าตำรวจน่าจะเรียกว่าตำรวจกาฝากจะดีกว่าไหมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ออกนโยบายตั้งแต่วันที่ทำรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม ห้าเจ็ด หลายเรื่อง โดยหนึ่งในนโยบายหลักคือเรื่องการปฏิรูปตำรวจได้มีการจัดตั้งสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.ครั้งนั้นได้มีสรุปผลการพิจารณาเสนอให้รัฐบาลดำเนินการโอนตำรวจ สิบสอง หน่วยไปให้กระทรวงทบวงกรมที่มีหน้าที่รับผิดชอบตามหลักสากล เช่น ตำรวจจราจร ตำรวจทางหลวง ตำรวจน้ำ ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ตำรวจป่าไม้และทรัพยากรธรรมชาติ ตำรวจรถไฟ ตำรวจท่องเที่ยว ตำรวจคุ้มครองผู้บริโภค ตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจเป็นต้น เสนอต่อคณะรัฐมนตรีโดยที่ประชุมครม.ได้มีมติเห็นชอบ และส่งให้ผบ.ตร.สำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกับหน่วยที่เกี่ยวข้องดำเนินการตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่ทุกวันนี้ผ่านไปเกือบ แปด ปีแล้ว ยังไม่มีการดำเนินการแต่อย่างใด ดูเหมือนจะเป็นหมันไปแล้ว ไม่มีการพูดถึงเรื่องการปฏิรูปตำรวจอีกเลย แต่กลับมีตำรวจที่โด่งดังขึ้นมาแทนในปีนี้ สังคมเรียกว่าตำรวจกาฝากเกิดขึ้นภายหลังจากที่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ออกเปิดเผยเรื่องธุรกิจกลุ่มทุนจีนสีเทา ซึ่งมีตำรวจหลายระดับจากหลายหน่วยงานเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง สนับสนุนให้เกิดกระบวนการทุนจีนสีเทามาเฟียในประเทศ และอาชีพหนึ่งที่สร้างรายได้อย่างมหาศาลให้กับกลุ่มคนจีนสีเทา และตำรวจสีเทาก็คือการพนันออนไลน์ที่มีตำรวจหลายคนหลายระดับตั้งแต่ชั้นประทวนชั้นสัญญาบัตรระดับพันตำรวจเอกระดับผู้กำกับจนไปถึงนายพลตำรวจลงทุนเป็นนายทุนเปิดเว็บพนันออนไลน์ก็มีหนุนหลังทุนจีนสีเทาก็มีร่ำรวยอู้ฟู่มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านเพียงช่วงระยะไม่นานโดยเฉพาะที่โด่งดังที่สุดคงหนีไม่พ้นสารวัตรสัวผู้กองไบรท์รูบี้ก็เป็นตัวซึ่งเป็นตำรวจที่จบกอศรุ่น สี่สิบสอง กอศคือหลักสูตรการฝึกอบรมข้าราชการตำรวจและบุคคลที่บรรจุหรือโอนมาเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตรเลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมหรือสปยทกล่าวว่าปัญหาเรื่องเด็กฝากเด็กนายในวงการตำรวจมีอยู่จริงซึ่งเป็นปัญหามานานแล้วเช่นกรณีสิบตำรวจหญิงที่มีข่าวดังก่อนหน้านี้และมีการยอมรับทำนองว่ามีผู้ใหญ่ฝากเข้ามา ก็ใช้วิธีการประกาศรับคนในอัตราพิเศษเพราะในทุกกระทรวงยังมีการเปิดช่องว่างในการเติมคนที่มีความรู้ความสามารถมีความพิเศษความรู้เฉพาะเรื่องโดยระบุว่าเป็นคุณวุฒิที่ขาดแคลนซึ่งในความเป็นจริงควรจะต้องมีการคัดเลือกด้วยวิธีการที่ขาวสะอาดโดยการคัดเลือกจากคนที่เก่งและเจ๋งที่สุดจริงๆคัดเลือกมาอย่างเป็นธรรมแต่ในการคัดเลือกจริงๆเมื่อมีการตั้งคณะกรรมการคัดเลือกสุดท้ายก็จะพบว่าคนนามสกุลดังๆลูกหลานนายตำรวจใหญ่นักธุรกิจดังๆคนร่ำรวยกลับได้รับการคัดเลือกแล้วก็บอกว่าคุณวุฒิขาดแคลนซึ่งเหมือนเป็นการเปิดช่องไว้เพื่อไม่ต้องสอบแข่งขันสื่อมวลชนได้ตรวจสอบรายชื่อผู้ที่ผ่านหลักสูตรนี้จำนวนไม่น้อยเป็นลูกคนรวยเป็นผู้มีชื่อเสียงเป็นลูกข้าราชการตำรวจชั้นผู้ใหญ่มากมายต่างจากที่ตำรวจผู้ใหญ่มักจะพูดกับสังคมว่าอาชีพตำรวจลำบากเป็นอาชีพที่ถูกสาปเงินเดือนน้อยแล้วทำไมตัวท่านถึงพยายามเอาลูกหลานของตัวเองมาเป็นตำรวจถ้าหากว่าอาชีพนี้มีปัญหาดังท่านพูดเด็กๆลูกหลานชนชั้นอภิสิทธิ์ชนต่างหลั่งไหลเข้ามามากมายราวกับว่าหลักสูตรนี้เปิดขึ้นมาเพื่อรองรับลูกเทพลูกท่านหลานเธอนามสกุลใหญ่โตทั้งหลายที่อยากเป็นนายตำรวจทั้งผู้ชายและผู้หญิงเพราะเด็กไฮโซพวกนี้ยอมฝึกเหน็ดเหนื่อยด้วยมาตรฐานของโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานเพียงแค่สามเดือนก็ได้รับราชการเป็นนายตำรวจแล้วบางคนถึงกับกล่าวว่าลูกคนมีเส้นหลายคนที่พื้นเพนิสัยเป็นเด็กเที่ยวไร้อนาคตไปทำธุรกิจก็เจ๊งวันๆได้แต่เที่ยวเตร่ครอบครัวเด็กพวกนี้จัดการแก้ปัญหาด้วยการส่งมาเป็นตำรวจเสียเลยผ่านช่องทางอย่างนี้นี่แหละซึ่งบรรดาตำรวจที่ผ่านการคัดเลือกตามช่องทางปกติที่มีการแข่งขันสูงก็เคยมีการแสดงความรู้สึกไม่โอเคกับตำรวจเด็กเส้นพวกนี้ผ่านทางโลกโซเชียลอยู่บ่อยๆเพราะเข้ามาแล้วก็ได้อยู่ในตำแหน่งดีๆติดตามเจ้านายอยู่กับผู้บังคับบัญชาระดับสูงบางคนมีแต่ชื่อไม่เคยเห็นตัวมาทำงานพอเข้ามาแล้วก็ทำเรื่องไปช่วยราชการที่อื่นก็ไม่มีการตรวจสอบจากต้นสังกัดและปลายทางที่ไปทำงานเพราะไม่รู้ว่าจะตรวจสอบทำไมเดี๋ยวตัวเองโดนคอมเมนต์ซะอีกเพราะเป็นลูกท่านหลานเธอเมื่อเป็นตำรวจแล้วเด็กพวกนี้ก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมกลางคืนก็เข้าสังคมไฮโซแต่กลับมียศถาบรรดาศักดิ์พกพาอาวุธปืนได้ดื่มเหล้าขับรถไปแข่งรถไปทำในสิ่งที่เคยรักเคยทำมาแต่ไม่ทำอย่างเดียวคือหน้าที่ตำรวจขับรถไปไหนดื่มเหล้าก็ไม่ต้องกลัวจะถูกตรวจไม่มีใครอยากยุ่งอยากตรวจและเมื่อหาเงินง่ายๆด้วยการทำเว็บไซต์การพนันตำรวจพวกนี้ก็ทำกันเป็นล่ำเป็นสันเงินมากมายที่ได้มาก็ไปบริการปรนเปรอตำรวจผู้ใหญ่อิ่มหมีพลีมันไปด้วยเลยต้องอยู่เฉยๆแกล้งไม่รู้เห็นก็ร่ำรวยเงินทองขึ้นมากล่าวกันว่าการซื้อรถหรูๆให้เป็นของขวัญคุณหญิงคุณนายหลังบ้านตำรวจผู้ใหญ่ก็ทำกันบ่อยๆสังคมเลยมองว่าวันนี้กลายเป็นช่องทางด่วนซุปเปอร์ไฮเวย์ของบรรดาเหล่าโจรเด็กเจ้ามือเว็บพนันทั้งหลายต่างชวนกันมาเป็นตำรวจอย่างคึกคักที่ต้องการเปลี่ยนสถานภาพจากโจรมาเป็นตำรวจอย่าง ง่ายๆใช้เวลาแค่สามเดือนก็สอยดาวมาร้อยบาทได้แล้วเพื่อเสริมเขี้ยวเล็บในการทำมาหากินสกปรกเป็นโจรในเครื่องแบบที่มีแต่ได้กับได้ผู้คนอาจคิดว่าเด็กเส้นเข้าไปรับราชการตำรวจไม่เกี่ยวกับตัวเองแต่อย่าลืมว่าเงินเดือนที่ถูกจ่ายนั่นคือภาษีประชาชนแล้วยังตัดโอกาสลูกชาวบ้านที่มีความรู้ความสามารถอยากมาทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองกลับถูกเด็กเส้นเบียดบังตำแหน่งจนภาครัฐเสียประโยชน์เสียโอกาสในการพัฒนาและสุดท้ายประชาชนได้รับการบริการไม่ดีเด็กเส้นเด็กฝากจึงสะท้อนให้เห็นความหละหลวมในการคัดเลือกคนมารับข้าราชการตำรวจตอกย้ำถึงเรื่องความจำเป็นต้องปฏิรูปตำรวจทุกด้านเพื่อมิให้ภาครัฐเสียงบประมาณจ้างคนไม่มีความสามารถหรือคนไม่ทำงานมาแฝงกินเงินตามตำแหน่งมากมายอยู่ขณะนี้กลายเป็นกาฝากในวงการตำรวจไทยดังนั้นคนที่อยากเป็นตำรวจแต่ไม่อยากทำหน้าที่ตำรวจแล้วมาเป็นตำรวจเราจึงไม่ควรเรียกว่าตำรวจน่าจะเรียกว่าตำรวจกาฝากจะดีกว่าไหมสืบจากข่าวรายงาน